ครูมิ้ม ลูกข่างหลากสี
ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีให้แรงกว่าเดิม หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดี อ้าวเด็กๆคะวันนี้เราก็จะมาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ
อะไรอ่ะ
เรื่อง ลูกข่างหลาก
สี
อะไรคะ
หลากสี
หลากสีใช่
หลาก
อุปกรณ์ของเราก็จะมี ตัวเป็นลูกข่างก็คือกระดาษวงกลม
กระดาษ
ใช่ไหมคะ
ไข่
กระดาษแข็งเป็นรูปวงกลมหรือสี่เหลี่ยมเนี่ย
วงกลม
วงกลมนะคะจะเด็กๆจะได้คนละหนึ่งอัน หนึ่งวงไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็จะมีอันนี้อะไร
ครับ แก้ว
อะไรคะ
ลูกแก้ว
ลูกแก้วเด็กๆจะได้คนละสองลูก
ทำไม
อ่าน่าฟังก่อนแล้วก็มีดินน้ำมันดินน้ำมันคุณครูจะให้แบ่งคนละครึ่งก้อน
หนูจะเอาสีแดง
คนละ
เอาสีเอาสี
ครึ่งก้อนอ่าฟังนะ
เดี๋ยวหนูเอาสีเหลือง
และ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือลูกข่างหลากสีใช่ไหมคะ เราก็จะมีสีให้เด็กๆระบายไม่ว่าจะเป็นสีเทียนสีไม้หรือว่าสีชอล์กเด็กๆสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ส่วนการเจาะรูลูกข่างเนี่ยคุณครูจะเป็นคนเจาะเอง คุณครูจะใช้คัตเตอร์กับกรรไกรเองนะคะ วิธีการทำอะค่ะ มันจะต้องเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นเราจะต้องเจาะรูตรงกลางเสร็จแล้วเอา ลูกแก้วใส่ไปที่ก้นมันแล้วก็เอาดินน้ำมัน
แปะ
แปะมันไว้ให้ลูกแก้วมันเป็นตูดแหลมๆให้ลูกแก้วมันหนักอยู่ที่ตูด แล้วก็หนักอยู่ข้างบนแบบนี้ให้มันเท่ากันเสมอกันแล้วเวลาเด็กๆจับหมุนก็คือมันก็จะหมุน เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
แต่ที่คำว่าลูกข่างหลากสีคือเราจะต้องตกแต่ง วาดลวดลายตรงนี้ จากกระดาษสีขาวๆเนี่ยเด็กๆต้องคิดลวดลายมาให้มันแบบหุ้ย เวลามันหมุนแล้วมันแปลกไปอะ เวลาหมุนแล้วมันเปลี่ยนอะ
ไม่เปลี่ยน
รู้ได้ไง เราต้องมาทดลองกันค่ะว่า ก่อนที่เด็กวาดมันลงไปเนี่ยสร้างลวดลายบนลูกข่างเนี่ย ตอนที่ยังไม่หมุนกับตอนที่หมุนนะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เด็กๆว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือนไหมคะ
ไม่เหมือน
ไม่รู้ เราต้องมาพิสูจน์กัน
แล้วพบกันใหม่นะคะ